ของถูกและดีมีอยู่จริงสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพามาดูหัวแร้งตัวนี้ค่ะ ราคาไม่แพงสำหรับพี่ช่างมือใหม่ แล้วก็สำหรับพี่ช่างที่ต้องการจ่ายแบบประหยัดประหยัดนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานหัวแร้งตัวนี้กัน ไปเลยค่ะ เรื่องหัวแร้ง GVM H3 พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ อุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ ก็จะมีสาย AC ตามด้วยสาย ground สายหัวแร้งที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดแผ่นยางรอง เสาพยุงสาย และตัวเครื่อง GVM รุ่น H3 นั่นเองค่ะ ส่วนเจ้าแท่นวางปลายหัวแร้งสามารถปรับได้ความต้องการ เจ้าเสาพยุงสายนะคะ ขันน็อตด้านข้างตามคลิปได้เลยค่ะ เสียบสาย AC ด้านท้ายและสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหลังค่ะ จุดเสียบสายปลายหัวแร้งนะคะ ก็อยู่ทางด้านหลังเครื่องค่ะอยู่ตำแหน่งไม่ห่างกันกับสาย AC ในส่วนของการใช้ปลายนะคะ ใช้รุ่น C115 มีปลายแหลมตรง ปลายโค้ง แล้วก็ปลายตัดใส่ตามคลิปได้เลยค่ะ จุดใส่ปลายและจุดถอดปลายอยู่ใต้แท่นวาง ปุ่ม CH1 CH2 CH3 เป็นช่องการตั้งค่าทำงาน เมื่อยกปลายหัวแร้งขึ้นมาความร้อนจะเริ่มทำงานทันทีตามที่เราตั้งไว้ เมื่อวางปลายไว้ที่แท่น เครื่องจะทำการลดความร้อนเรียกว่าโหมด sleep mode นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องหัวแร้งที่ครบจบ และใช้งานได้จริง ราคาดีๆ ราคาไม่แพงตอนนี้สินค้าดีๆอยู่ที่หน้าท่านแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบคลิปรีวิวสินค้าของเราหรือเปล่า ถ้าชอบสินค้าก็สามารถ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ร้านเรามีแอดมินรอตอบ ร้านสายฟ้าของเราจัดส่งทุกวันชิ้นเดียวเราก็ส่งขอบคุณค่ะ